Hello, good evening. Today on Tuesday วันนี้เราเข้าสู่O-NET ข้อที่ 36 แล้วนะคะ
นี่เรามาถึงข้อสอบภาษาอังกฤษของพี่ๆป .6 นะ ในข้อ 36 ก็ยังเป็น conversation เหมือนเดิมดูซิวันนี้เป็นเรื่องอะไรเนาะ เรามาลุ้นกัน เรามาดูข้อ 36 นะคะ เป็นบทสนทนาระหว่างใครกับใครคะ
ระหว่างเรยูนกับโทนี่
โอเค เรอูพูดว่าไงคะ
Would you like a drink?
แปลว่าอะไรคะ Would you like a drink?
เธออยากได้น้ำดื่มไหม เครื่องดื่มเลย
โอเค โทนี่พูดว่าไงคะ
เขาพูดอะไรก็ไม่รู้แล้วก็ I'm very thirsty now.
Thirsty แปลว่าอะไรคะ
กระหายค่ะกระหาย
I'm very thirsty now แปลว่าอะไรคะ
ก็แปลว่า
<laughs>
ฉันอยากกระหายน้ำ
ฉันกระหายน้ำมากเนาะ ราอูบอกว่า Would you like a drink? คุณต้องการน้ำดื่มไหม คุณต้องการเครื่องดื่มไหม โทนี่ตอบว่า I'm very thirsty แสดงว่าโทนี่ต้องการหรือไม่ต้องการเครื่องดื่มคะ
Yes, please.
ต้องการหรือไม่ต้องการเครื่องดื่มคะ
ต้องการค่ะ
ถ้าต้องการข้อไหนน่าจะถูกคะ
ข้อ 1กับข้อ 4ค่ะ
ข้อ 1 กับข้อ 4 เพราะฉะนั้นเราสามารถตัดช้อยไหนออกได้บ้างคะนุดี
หนูว่าข้อ 4นะคะ
เราสามารถตัดช้อยข้อไหนออกก่อนคะ
2กับ 3อะค่ะ
2 กับ 3 เพราะอะไรคะ
ว่าเขาตอบ no ค่ะ
เพราะตอบ no นะคะ 2 กับ 3 เราจะตัดช้อย 2 กับ 3 ออกก่อน แล้วเรามาดู 1 กับ 4 นุดีคิดว่าข้อไหนน่าจะถูกที่สุดคะ 1 หรือ 4
ข้อ 1ค่ะ
ข้อ 1 <laughs> อ่านว่าอะไรคะ
อ่านว่า yes please.
ไม่เล่นเนาะตั้งใจนะคะ yes please ข้อ 4 แล้วคะ อ่านว่า
ข้อ 4อ่านว่า yes you would.
ข้อไหนน่าจะถูกคะ เพราะตอบ yes ทั้งคู่ถูกไหม ถ้าเด็กๆเห็นเด็กๆอาจจะเลือก 1 หรือ 4 อาจจะเป็นมีข้อหนึ่งที่จะเป็นคำตอบที่ลวงอยู่นะ คิดว่าข้อไหนถูกคะ
ตอบข้อ 1ค่ะ
ข้อ 1 ข้อ 1 ตอบ yes please ถ้าตอบข้อ 1 ได้ งั้นต้องอธิบายให้เพื่อนๆเข้าใจว่าทำไมถึงไม่ตอบข้อ 4 คะ เพราะอะไรคะ
เพราะว่า would you like a drink เขามีอยู่แล้ว yes you would ถ้าเขาถาม you เราห้ามพูด you ถ้าเกิดว่าเขาพูด yes I would เนี่ยก็ข้อ 1กับข้อ 4จะถูก
อ๋อ ถูกต้อง เพราะถาม you ต้องตอบ
ต้องถ้าถาม you ต้องตอบ I
โอเค ถ้าสมมุติเขาตอบว่า yes
ถ้าถาม I ต้องตอบ you
โอเค ถ้าเขาบอกว่า yes I would อาจจะถูกถูกไหม ก็คือเป็นคำตอบที่มันลวงนะคะ เพราะฉะนั้นข้อที่ถูกคือข้อหนึ่งอ่ะ เดี๋ยวแม่จะเป็นเรอูนุดีเป็นโทนี่นะคะ Tony, would you like a drink?
Yes, please. I'm very thirsty now.
Again, Tony, would you like a drink?
Yes, please. I'm very thirsty now. Thank you.
Thank you. โอเค อ่ะ เรามาดูอีกอันหนึ่งสมมุติแม่ถามนะ แม่ถามแล้วกันเนาะ นุดีอ่านตามนะคะ
Would you like a pizza?
Would you like a pizza? Would you like a pizza? ถ้าสมมุตินุดีบอก Would you like pizza? ก็บอกว่าทำไมคะ เธออยากได้อะไรคะ
เธออยากได้พิซซ่าไหม
มันมีต้องตอบ yes กับ no ถูกไหม ถ้าตอบ yes yes please ถูกไหม yes
Yes, please.
please
I am hungry.
yes I am หรือ
I'm
I'm
hungry, very hungry.
I'm very hungry now. Hungry แปลว่าอะไรคะ เพื่อนๆ บางคนอาจจะยังไม่รู้ความหมาย hungry
Hungry หมายถึงหิวอะค่ะ
Hungry หมายถึง
Hungry กับ scary สงสัยค่ะ
hungry หมายถึงหิวถูกไหม Hungry หมายถึงหิว
Scary หมายถึงกลัว
Hungry หมายถึงหิว และถ้า thirsty หมายถึงอะไรคะ
Thirsty หมายถึงกระหายค่ะ กระหายแบบอะไรอย่างนี้
โอเค ถ้ากระหายให้ drink ถ้า hungry ให้ทำอะไรคะ
ให้ eat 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 อย่างเช่น eat.
Eat นะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูสองอันนะคะ เรามาเป็นเรวกับโทนี่นะคะ Tony, would you like a drink?
Yes, please. I'm very thirsty now. Thank you.
Would you like a pizza?
Yes, please. I am very hungry now.
โอ
Thank you very much.
เค เก่งมากนะ อ่ะ เดี๋ยวเราลองไม่ดูชีตไม่ดูโพยของเรา สมมุตินุดี
No.
เป็นโทนี่แม่เป็นเรอูแล้วกันนะ Tony, would you like a drink?
Yes, please. I'm thirsty now.
Tony, would you like a pizza?
Yes, please. I'm hungry now. Thank you.
โอเคงั้นแสดงว่าถ้าเราอยากดื่มน้ำให้เราพูดว่าไงคะ ดื่มน้ำอยากดื่ม น้ำ
I am thirsty now.
Thirsty ถ้าเราหิวข้าว ให้พูดว่าไงคะ
I'm very hungry now.
Hungry โอเค เก่งมาก ถ้าหิวน้ำพูดว่า I'm thirsty ถ้าฉันหิวข้าว I'm hungry โอเคเนาะ โอเค นี่เป็นสิ่งที่เด็กไทยค่อนข้างจะสับสนเยอะนะ โอเค วันนี้ก็bye bye นะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาลุ้นกันต่อว่า ข้อ 37 จะเป็นยังไงนะคะ อือฮึ